นี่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 ค่ะนี่นี่ โอ้ยนี่ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนะนะทุกท่านค่ะวันนี้จะพามาแย่รูปลาไหลนะคะ นี่ค่ะ เหยื่อที่ใช้ตับไก่นะคะ เจอรูแล้วนะคะ นี่จะให้ดู นี่ ตรงนี้นะคะ มาเอามาแย่กันเลยดีกว่า โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ตัวหรือเปล่า นี่นะคะอีกรูนึงนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารอลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีตัวหรือเปล่าตอนแย่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะรูนี้ มาค่ะเรามาดู เบ็ดปลาไหล เส้นนี้นะคะเนี่ยเส้นเล็กที่ตักอยู่ตรงนี้นะคะนี่เชือกอยู่นี่ มาเรามาดูกันนะคะว่าอยู่หรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าเชือก เดี๋ยวกันนะคะ เชือกก็อยู่นี่ นี่ ดูนะคะเนี่ยอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า โอ้ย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 อยู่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  อยู่ค่ะอยู่อยู่อยู่มาเรามาดูกัน โอ้นี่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 ค่ะนี่นี่ โอ้ยนี่ อยู่ค่ะ นี่ค่ะโอ้โห นี่นะคะ รูอยู่ตรงนี้นะคะนี่นี่ นี่ค่ะ เนี่ยเชือกปักอยู่นี่ โอ้ ติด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  อึบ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 ดึงดึง มา เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ ได้แล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ แจ๋ว หัวดีกว่า นี่ค่ะ มาค่ะแล้วแวะดูลอบด้วยลอบก็วางไว้ตรงนี้แล้วค่ะเนี่ยดู เนี่ย มากูปลาไหลมาดูปลาไหลด้วยแล้วก็มาดูลอบด้วย มาดูกันนะคะมีอะไรบ้าง แต่ตะกี้เห็นอะไรแวบๆไม่รู้ เฮ้ย ไหนมาดูกันมีอะไรมั่งเอ่ย โอ้โห นี่ค่ะ ตัวเบ้อเริ่มเลย เดี๋ยวขอเอาออกกันนะคะ โอ้ย เข้าใจเข้านะคะ นี่ เราออกกัน มาค่ะ มาดูรอบหลังนี้กันนะคะ หลังเมื่อกี้มีงูนะคะ มาดูหลังนี้กันดีกว่า มีหรือเปล่า มีไหมเอ่ยอึ๊บ มีไหมอ๋อมี <laughs> มีปูอยู่หนึ่งตัว แล้วก็มีปลา ปลาหมอไทยนะคะ โอ้รอบจมน้ำปลาเลยตาย อ่ะ เดี๋ยว เอาปลาออกก่อนดีกว่า วางไว้งี้ เดี๋ยวล้วงเอาออกเลย ยังใช้ได้อยู่นะคะ นี่ มาสรุปผลงานกันนะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ ปลาไหลหนึ่งตัว แล้วก็กู้ลอบด้วย ได้ปลาหมอมาหนึ่งตัวนะคะ สุดยอดอีกแล้วค่ะ เยี่ยม ได้กับข้าวแล้ว ไปกลับบ้านดีกว่าค่ะ